สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินสวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกคนครับ ราศีสิงห์ตอนนี้มีข่าวดีนะครับ ถึงเวลาแล้วที่องค์พระสุริยเทพย้ายจากราศีมังกร ไปที่ราศีกุมครับ เมื่อองค์พระสุริยเทพเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นบ้านของพระราหูแต่เดิมนะครับ แสดงว่าที่นั่นเนี่ยเป็นที่ที่ไม่ได้สว่างมากนะครับแล้วก็เป็นที่ตั้งสันฐานที่ เป็นธาตุลมด้วยนะมันก็มีความมืดอยู่แล้วพอองค์พระสุริยเทพเสด็จเข้าที่ราศีกุมนี่ทุกอย่างคลี่คลายครับ ครั้งนี้พระองค์ได้นำเอาพระพุทธมาด้วย ในปักษ์ที่2ของเดือนกุมภาพันธ์ท่านเอาองค์พระพุทธเทพมาด้วยนะครับ ทำให้สะท้อนมุมกับชาวราศีสิงห์ได้ยุวตีบวะ ก็คือสภาวะแห่งการเข้ากันได้อย่างดี สภาวะแห่งความรักความปรารถนาความเอาใจใส่กันและกันนะครับ เมื่อองค์พระสุริยเทพ ส่งสะท้อนมาที่ราศีสิงห์แบบนี้ นั่นแหละครับ พลังงานแห่งดวงชะตา ต้องบอกว่า ถ้าชาวราศีสิงห์อยากจะขายสินค้าอะไรนะครับ ค้าปลีกที่ได้เงิน นะเป็นเงินสดรายวันอะไรแบบนี้นะครับ ทำได้เลยนะ ชาวราศีสิงห์นะทำได้เลยเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยยืนรองรับอยู่นะครับ ดาวพระเสาร์ก็ยืนรองรับอยู่นะฮะถ้างานที่เราจะขายเนี่ยเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพ กินแล้วก็ไม่อ้วนมากทาแล้วก็ดีงามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รักษาโรครักษาภัยอันนี้ก็ดี กลุ่มดาวที่ยืนกันตรงนี้เนี่ย กำลังยันข้อมูลให้ชาวราศีสิงห์นะครับ มีการมีงานมีทุกอย่างทุกสิ่งเนี่ยทำ นะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ย มีทั้งดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์ ยืนอยู่ใน ตำแหน่งที่ดีนะอันนี้ยิ่งมีคุณสมบัติ ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเพราะว่าดาวอังคารเนี่ย หมายถึง ความกล้าในการตัดสินใจนะครับหมายถึงชื่อเสียง ส่วนดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงเงินทุนนะครับ เมื่อดาวอังคารกับเงินทุนเจอกันนะ ก็จะมีการลงทุนครั้งใหญ่ครั้งโตที่จะนำมาซึ่ง ชื่อเสียงนะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีงามต่างๆในภายหลังได้นะครับ ทีนี้ในเกณฑ์ดวงเนี่ยนะดาวอังคารกับดาวศุกร์นี่ผมต้องเล่านิดนึงว่าดาวอังคารจริงๆแล้วเนี่ยเป็นดาวที่ไม่ได้ มีความประณีตหรือว่าประหยัดเท่าไหร่นะครับ จะแตกต่างจากดาวศุกร์ที่มีความประณีต แล้วก็มีความประหยัดด้วยเพราะนั้น ในเกณฑ์ดวงเนี่ยเราจึงทายได้ว่า ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีรายจ่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ จะมีรายจ่ายมากขึ้นจะมีการถูกบังคับให้จ่ายราคาสินค้านี้นั้นนู้นนะครับทั้งที่เราก็ไม่ได้สินค้าและไม่ได้ของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ต้อง มาจัดซื้อจัดหาซึ่งก็เป็นเรื่องที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับในตามเกณฑ์ดวงนะ ก็คือของเราไม่ใช่แต่ต้องมาจ่ายสตังค์นะ ท้ายนี้เท่าที่ดูนะครับก็ มีดาวเสาร์ดาวพุธดาวสุริยเทพ เข้าประจำดวงแล้วนะ ในช่วงนี้เกณฑ์ดวงจึงเหมาะแก่การที่เราจะ พัฒนาที่อยู่ที่กินห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เหมาะสมก็จะดีมากนะครับ โอเคครับ สำหรับชาวราศีสิงห์ผมมีเรื่องสำคัญจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวผมกลับมาเล่าให้ฟังครับท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ ครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ ท่านผู้ชมครับ ท่านที่ ทำธุรกิจเกี่ยวกับห้องเช่าทั้งหมดนะครับ ใคร เกิดในช่วง ประมาณ 14-15 สิงหาคมนะครับไปจนถึง ประมาณ 14 กันยานะครับช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาของ คนที่เกิดในกลุ่มดวงดาวราศีสิงห์นะ หากทำธุรกิจบ้านพักให้เช่า ชาวราศีสิงห์นะครับถ้าคุณมีอพาร์ตเมนต์นะครับคอนโดบ้านนะครับที่ดินนะครับที่จอดรถนะครับหรือสถานที่ ที่กำลังให้คนอื่นเขาเช่าแล้วก็เก็บเงินค่าเช่าอยู่นะครับ ในเกณฑ์ดวงเนี่ยยังไม่ปลอดโปร่งเรื่องของการเป็นเจ้าหนี้นะครับ และการเป็นเจ้าหนี้กับธุรกิจประเภทที่ผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะ โดนโกงค่าเช่านะครับมีโอกาสที่จะ โดนเบียดเบียนนะ ค่าเช่าต่างๆที่จะต้องได้รับนะครับรวมทั้ง ค่าซ่อมค่าทาสีใหม่ค่าปรับปรุงสภาพใหม่ด้วยนะครับ ในเกณฑ์ดวงเนี่ยดวงดาวไม่สดใสนะฮะเพราะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ย ควรจะ หมั่นนะหมั่นเลยก็คือเข้าไปดูสถานที่เข้าไปดู เรื่องของความเรียบร้อยนะครับ หรือไม่ก็อาจจะต้องทำระบบความปลอดภัยเพื่อรองรับ ความไม่เรียบร้อยต่างๆพวกนี้คือในเกณฑ์ดวงก็ไม่ได้รับค่าเช่าอยู่แล้วนะครับ ในเกณฑ์ดวงก็โดนเบียดบังสิทธิประโยชน์ด้วย และยังต้องมาทำความสะอาดนะอสังหาริมทรัพย์พวกบ้านพวกอะไรที่ มันเลอะเทอะมากๆด้วยนะครับเพราะนั้น ในเกณฑ์นี้จึงก็เตือนไว้นะครับ ท้ายนี้อาจารย์กุดเอาสวยๆมาให้ดู วันนี้ นะเป็นองค์ธนบดีนะท้าวธนบดีชัยสิงเอี้ยนะครับ หรือว่าท้าวธนบดีด้านทรัพย์สมบัตินะถ้าทางฮินดูนี่เรียกว่า องค์เทพกูเบรานะ ถ้าเป็นทางไทยท้าวกุเวนหรือเวสสุวรรณถ้าทางจีนก็ องค์ไฉสิงเอี้ยนั่นเอง องค์เนี้ยนะฮะเป็นองค์เดียวที่มีหลายชื่อในหลากหลายภูมิภาคมากเลยนะครับ แต่ก็ใจดีนะเพราะนั้นตรุษจีนนี้ปีนี้ในช่วงเวลาแห่งความเป็นมงคลนี้ก็ แนะนำนะครับตามหาได้ที่ห้างทอง Bangkok Golds ทุกสาขาไปซื้อไปช้อปปิ้งกันได้นะครับทำจากทองคำแท้ๆนะครับท่านสามารถที่จะไปหาเลือกซื้อได้ที่ห้างทอง Bangkok Golds ทุกๆสาขาทั่วประเทศเลยนะครับโอเคครับท้ายนี้ลาไปก่อนขอขอบคุณที่ติดตามชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ 19 21 45 นะครับแทนกำลังใจให้ผมและทีมงาน ท่านที่เข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะได้รับชมแต่ว่า ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ให้ยังไงก็ขอความกรุณากดด้วยนะครับนะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ